แล้ว พันพื้แล้ว
ได้ ลาย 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 089 เบอร์มึง จดตาตอง
กูจำได้เลย 089
ให้ได้เลย ฮะ เดี๋ยว กูเล่นกับมันอยู่ อ๋อ 591
591
4954
4954 แต่กูโทรเองไม่พรือ มา ตะวันจำยากร้อย แล้วมึงได้บอกไหมเดียวว่าบัตรไม่ต้องพิมพ์แล้ว
ไม่
เพราะฉะนั้นไม่บอกกันแล้ว
ได้เบอร์เลยก็โทรไปตา
เว้ย แกผมรวมกบจริงกูยอมรับเลย เดี๋ยวกูโทรเอง รู้ติดแล้วไหม
อย่าหยาบของคุยเนียนจัก
แล้ว ไม่ต้องแล้วนะ แกแล้ว ไม่ต้องแล้วนะตัว กลับมาเลย กลับมาเลย คือบัตรไม่ต้องแล้ว เข้าใจไหม คือว่าเราเพราะ ไม่จ่าย ไอ้กวนปลอมแต่เช้าเช้าโด คือไม่จ่าย คือ โอ้ นี่เบอร์ใครครับ นี่เบอร์ใครครับ ที่ไหนครับนี่ ร้านขายโลง อ๋อ ไอ้ร้อย แกก็ร้อยร้อยกันบ้าแล้ว
ร้อย
ร้านขายโลง มันบอกว่ามันได้มาสองไอ้สองหน่วยตัวเดียว ไอ้ร้อย แต่มึงขายหอมตัวเดียว
ไม่รู้
ผมบ้ากลั้นเลย บ้าไอ้เปรตนี่ก็เลยบ้าเลย
ชาวบ้านครับ ชาวบ้านครับ โลงมาแล้วครับ สองหน่วยครับ โลงครับ
ใช่ ทำลับไปได้เปรตเจ้าของโลงมาแล้ว
โลงมาแล้วครับ โลง อันหลับกันอยู่เพ่ครับ
ก็กับหลับอยู่ตั้งเรื่อง
บ้าจริง
นี่กูเตะตำพรือแล้ว คืนนี้พี่น้องมากันมาก ลมก็พัดไม่หยุด
โจ หนูเด็กกระรำแล้ว ก้อยไม่รู้โลกก้อย เนี่ยจริง คนอีสานก็มาคืนนี้
น้อยอ่ะ
อ๋อ ก็มาอยู่ระโดดลุย กูแหลงภาษาอีสานชับ
กูภาษาอีสานไม่เป็น แต่ภาษาใต้ได้
วันนี้มึงแหลงใต้ แต่กูแปลเป็นอีสานให้เอง
เอาลองเลย
กูมาช่วยตื้อที่ทำเลย
มึงแหลงใต้ มึงแหลงอีสาน กูแหลงใต้
เอาลองเลย มึงกูแปลให้เอง
อันตัวข้าพเจ้าเป็นสาวขึ้นมา ได้ผัวคนหนึ่ง ผัวก็ทุ่มจ้ะ พอผัวทุ่มแล้ว ฉันต้องเลี้ยงลูกอยู่แต่เพียงคนเดียว
อันโตข้อยเป็นสาวส่ำน้อย อยู่มาบ่โดนก็เอาผัว เอาผัวแล้วอยู่บ่ได้ผัวก็ถิ่ม ผัวถิ่มข้อยต้องเลี้ยงบักหำน้อยอยู่แต่เพียงผู้เดียว
ชีวิตฉันมันจัดลำบาก ยังพ่อกับแม่ก็ตายโหงเหม็ด
ข้อยนี่ลำบากหลาย มีอีพ่อกับอีแม่ก็สิเบง
อ้าว อีสานนี่สิเบง
เดี๋ยวถ้ากูลองมั่งแล้ว
เอากันสิ มีพ่อกับแม่ก็ตายโหงเหม็ด
มีอีพ่อกับอีแม่ก็ตายเบิด บ่เหลือจักคน
แต่ฉันก็ต้องอดทนเกิดเป็นคนไม่เตะต่อยเลย
คนเฮานั่นถ้าเกิดมาแล้วบ่อดทนบ่อดกลั้นบ่โหดสิเกิดมาเฮ็ดหยังคนเฮานี่
ถึงมาไม่ปอโหลก็ฉันไม่ตุ่มฉันต้องเลี้ยงดูแม่จากบ้านหวา
ถึงแม้นว่าพ่อเจ้าบ่มีอีหลาบ่ต้องย่านดอกลูกเอ้ย พ่อบ่ทิมแม่บ่ทิมดอกชาวบ้านบ่ได้ว่าลูกหรอกเด้อ
คนเฮานั่นมีลูกถ้าบ่เลี้ยงบ่ฮู้สิมีเฮ็ดหยัง
คนเรายังลูกไม่เลี้ยงไม่เจอเกิดจำเรียนแม่ไม่ได้
ถึงแม้นว่าสิเป็นจังใดคนเฮา